เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวให้ถ่ายจ้า ฉ่ำๆมากเลย เรียบร้อยค่ะ
กล้องเลียปากเลย
<laughs> น่ากินมากเลย หมูยออร่อยนะ เวลาโดนน้ำยำ นี่ น่ากินเหมือนกันตัดด้วยสีกุ้งฉ่ำๆเลยจ้ะ กับเมนูกั้งสุกกุ้งสุกนะคะ ผลไม้รวมจ้า นี่ เอฟ ซี ตามมาจากรังสิตเลยนะ จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่นะคะ ไข่ปลานะคะ แซลมอนผลไม้รวมน่ากินมากเลย ถึงสีสันจะไม่แซ่บนะ
ของพี่อยู่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่ของคุณเปิ้ลค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่เลย จ้า เมนูต่อไปค่ะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ลูกค้าแคปรูป อ่า ยำยกร้านมาให้นะคะ มันไม่ได้มีแค่ไข่นะ ด้านบน ด้านล่างมันจะมีพวกปูม้ากั้งสุกอีกนะคะ
มันทับทับกันอยู่นะมองไม่เห็นหรอก
หลายๆอย่างเลยใช่มันทับอยู่ ใช่ มีหมูยอ มีอะไรเยอะแยะเลย ให้ลูกค้านั่น เพราะบางทีลูกค้าไม่เชื่อ เราบอกเลยว่า
ก็เอาง่ายๆก็คือสั่งตามวัตถุดิบที่เราชอบอ่ะ
ใช่ใช่จ้ะ อย่าแคปอันนั้นมาเจ๊ก็คิดพันห้าแหละ เพราะมันคือยำยกร้านนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับนี่ เรามีองุ่นนะครับแต่วันนี้จะไม่หลากสีนะครับเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ มันหมดหมดหน้าค่ะ เราก็จะหามาเรื่อยๆแหละ แต่ตอนนี้ช่วงนี้มันมันน้อยซบเซานิดนึง
ก็มี องุ่นแล้วก็มีพวกข้าวโพดนะครับข้าวโพดก็จะคัดฝัก เรียงเท่ากันเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนวัตถุดิบนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับวัตถุดิบเหมือนเดิมเลย
เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นหมึกไข่นะคะ เมนูนี้หมึกไข่บวกแซลมอนกับผักรวม
มันไม่เค็มมันมันจะมันมัน แต่มันไม่ได้เป็นแบบไม่ได้แบบเละนะคะ
มันก็ มันมันไม่ได้เป็นไข่เยี่ยวม้าเละไง
มันมันมันเป็นมันนะคะ
มันเขาก็เรียกนั่นแหละมันออกเค็มๆมันๆ แต่ไม่ได้ว่าเค็มปี๋อะค่ะ
ไม่ใช่ไข่เยี่ยวม้าสีชมพูที่มันจะเยิ้ม
อ๋อไม่ใช่ไข่แดงเค็มนะไม่ใช่ไข่แดงเค็มเขาเข้าใจผิดเปล่าบางที
เออ เออใช่
ลูกค้าเขาไม่รู้ไง
อืม อร่อยการันตีค่ะ หมดทุกวัน นี่ก็จะเป็นหมึกไข่บวกม่อนนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถแอดทั้งสดทั้งสุกรวมกันได้นะคะ สดที่ร้านเราก็จะมีกุ้งสดแซลมอนนะคะ แล้วก็ปูม้านะคะ สามอย่างที่เป็นของสดนอกนั้นจะเป็นสุกทั้งหมดเลย ลูกค้าที่จะบอกบอกมาสั่งทะเลสด เราก็มีแค่นั้นนะคะ รวมทะเลสดจะเอาไข่ปลาไข่ปลาเราไม่มีสดนะคะ เราต้มเรียบร้อยแล้ว จ้า
อยู่ที่อะไรจ๊ะ
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูนี้เลยม่อนหมึกไข่ฉ่ำๆจ้า เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้ะ
ก็จะเป็น
หมึกไข่หอยแครงกุ้งสดม่อนไข่แดงเค็มค่ะนี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางทีลูกค้าแคปรูปอ่ายำยกร้านมาให้นะคะมันไม่ได้มีแค่ไข่นะด้านบนด้านล่างมันจะมีพวกปูม้ากั้งสุกอีกนะคะ
มันทับๆกันอยู่นะมองไม่เห็นหรอก
หลายๆอย่างเลยใช่มันทับอยู่ใช่มีหมูยอมีอะไรเยอะแยะเลย ให้ลูกค้านั่นเพราะบางทีลูกค้าไม่เชื่อเราบอกเลยว่า
ก็ ก็เอาง่ายๆก็คือสั่งตามวัตถุดิบที่เราชอบอ่ะ
ใช่ใช่จ้ะอย่าแคปอันนั้นมาเจ๊ก็คิดพันห้าแหละเพราะมันคือยำยกร้านนะคะ นี่เรียบร้อยเลยช่ำๆกันจ้า
ดูสิเยิ้มเลย
เยิ้มเลยแซลมอนอะเยิ้มเลย เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ขออนุญาตเจ้าของเมนูด้วยนะครับ
จ้าอ่ะจ้า
ครับเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูหอยแครงนะคะไข่แดงแล้วก็บวกไข่แมงดาจ้า ไม่เดี๋ยวหนูลืมจ้ะ
เดี๋ยวให้น้องให้น้องฟิลเขียนให้ก็ได้นะครับ ให้พี่เขาดูก่อนลูก เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะกับเมนูไข่แมงดาไข่ <laughs> ไข่แมงดาหอยแครงไข่แดงเค็มค่ะ นี่เลย ให้ดูรอบๆเลยนะคะ ความฉ่ำ เมนูนี้แค่สองร้อยห้าสิบบาทเองนะคะเราไม่ได้ว่ามีแพงๆมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราสั่งนะคะเมนูจะหรูหราขนาดไหนแล้วแต่เราเลยจ้ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ต้องบอกว่าแล้วแต่เงินในกระเป๋าท่านนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะชอบอะไรใส่อันนั้นเลยค่ะเราอยากกิน
ตังเรานะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ เมนูม่อนหมึกไข่แล้วก็ไข่ปลาจ้า
ได้เลยลูก
เผ็ดน้อย
ที่ของพี่เขาได้ยัง
ไข่ ไข่แน่นเลย ผลไม้รวม
จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะเจ๊หนึ่ง
จ้ะอันนี้เผ็ดน้อยอย่าไม่ค่อยไม่เผ็ดเลยลูกค้าบอกเผ็ดน้อยเลยเผ็ดน่ารักสีหวานหวาน จดได้เลยนะคะ อันนี้ของคุณเปิ้ลไหมคะชื่ออะไรเอ่ย พี่อิ๋ว จ้ะรอตอนนี้เลย ไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรใช่ไหมคะ อร่อยไหมอ่ะ
พอคุยกับลูกค้านี่ก็ค้าขาพอคุยกับตากล้องนี้ ก็อีกเสียงนึงนะครับ ก็อีกเสียงนึง ใช่ไหมเจ๊เนี่ย
ผัวไม่ค่อยให้ตังค์ ให้แค่รอบเดียวต่อเดือน
นี่ผมผมฟ้องสื่อไงเนี่ยผมฟ้องสื่อคุยกับ ตากล้องไม่ค่อยพอพูดจาไม่ค่อยพอนะครับนี่ฟ้องสื่อ เอาสิออกหน้ากล้องนะเจ๊หนึ่ง
กลับบ้านก่อน
อ่าเรียบร้อยแล้วเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่นะคะ ไข่ปลานะคะแซลมอนผลไม้รวมน่ากินมากเลยถึงสีสันจะไม่แซ่บนะ
ของพี่อยู่เหรอ
ใช่ไม่ใช่ของคุณเปิ้ลค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่เลย จ้าเมนูต่อไปค่ะ น่ากินจังเลยอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวเจ๊หนึ่งก็ต้องรับตึกหนักอีกแล้วปิดเทอม ต้องวอร์มอีกแล้ว
หมูยอ หมูยอ ชีวิตอย่าคาดหวังอะไรเยอะ อยู่ไปวันๆก่อนตอนนี้ <laughs> หมูยอนะคะ อึ๊บจ้าเดี๋ยวเราจะมีแอดเพิ่มด้วยไข่แดงกับไข่ปูนะคะอันนี้จะเป็นผลไม้รวม
น้องฟิวแนะนำลูกค้าหน่อยลูก เดี๋ยวพ่อดูแม่หนึ่งดูเอง พ่อไม่ค่อยเข้าใจ
ของพี่เขาใช่ไหมยี่สิบหก
ใช่จ้ะอันบนมีไข่ปูด้วยลูก สามร้อยทั้งคู่ เขากลัวน้อยหน้ากันไง ต้องให้เท่ากันเกทับนี่นี่ดีนะไม่สั่งเกทับกัน <laughs> แยกถุง
ของลูกค้าหกร้อยบาทกระปุกละสาม
หมูยอต้องบอกมาต้องมาลองเลยใช่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะของเจ๊หนึ่งใหญ่สั้นแต่หนึบนะคะ ใหญ่สั้นหนึบนะคะวันนี้ได้โดนแล้วไปถึงได้ทานแล้ว
แม่เอายำทะเลเพิ่มไข่ได้ใช่ไหม
โดนมานะอุ๊ย
ได้จ้ะ
เอ๊ะอะไร <laughs> สั่งออนไลน์อยู่เหรอคะ
ตัวเองเคยไปฟิวเจอร์
อ๋อ
แต่ว่า ที่ทานไม่ไม่ทัน
อืมคิวคิวมันเยอะนาน
คิวเยอะด้วย
ตอนนั้นติดธุระด้วยเลยไม่
ใช่ใช่ก็เลยถ้าไม่มีธุระ โอ้ย วันนั้นหน้ามันกว่านี้นะ <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปูนะคะไข่แดงหมูยอจ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวให้ถ่ายจ้า ฉ่ำๆมากเลยเรียบร้อยค่ะ
กล้องเลียปากเลย
<laughs> น่ากินมากเลยหมูยออร่อยนะเวลาโดนน้ำยำนี่มาก เมนูต่อไปจากกับเมนูกุ้งสุกกั้งสุกนะคะ เคยเห็นแต่ยังไม่เคยได้กินนะคะตามมากินที่นี่ค่ะอยู่อยู่ใกล้แต่ไม่ได้กิน
ต้องมากิน
<laughs> ต้องบอกว่าลูกค้ารีบมีธุระเนาะ ไม่เป็นไรดีใจนะที่ตามมาเนี่ยแต่อย่าเลิกติดตามกันนะ
ค่ะ
นี่ได้ไข่นะกั้งอ่ะ
นี่เกิดมาเพิ่งเคยกินกั้งนะ
อ่ะเนื้อเอาอธิบายจะเนื้อเหมือนเนื้อปูสุก
เออ นครสวรรค์ก็ไม่ค่อยมี
ปูม้าสุกมีไซส์สี่ร้อยไหม
ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีค่ะพิเศษได้หมายถึงว่าเบิ้ลได้ค่ะเบิ้ลได้เป็นสองตัว ถ้าไซส์สี่ร้อยไซส์ใหญ่ตอนนี้ไม่มีของเลย พายุด้วยไงได้วันนี้
ไม่มีแต่สามารถทำได้นะ
อันนี้ก็จะเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทสองตัวแต่ก็ได้ไซส์กลางๆนะคะ ใหญ่ๆช่วงนี้แม่ค้าก็ไม่ได้เจอนะเพราะมันหายากไงลมมันแรงไงมันมีพายุ บางทีเจอใหญ่ก็ย้ายใหญ่ บินเดียว
ราคานะครับ
รอสองบิน แต่ไป on tour นะคะจะเหนื่อยมากกับยำผลไม้เนี่ย โอ้คนไม่คนไม่ไม่คนที่กรุงเทพอ่ะก็เขาบอกว่าที่นู่นอ่ะมันไม่มียำแบบใส่เยอะขนาดนี้ไงส่วนมากก็จะมีแค่ข้าวโพดราชินีองุ่นองุ่นก็เป็นองุ่นมีเม็ดไง เขาก็เลยไม่ค่อยไม่ได้ใส่เยอะ อันนี้ไม่ได้ใส่โชว์กล้องนะใส่อย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> แต่อันนี้อร่อยมากเป็นราชินีพันธุ์ดั้งเดิมค่ะมันจะออกหวาน นี่ยังชอบกินเล่นเลยนะบางคนก็ชอบจิ้มพริกเกลือ แต่หนึ่งว่ามันอร่อยดีอันนี้สั่งมาโลร้อยห้าสิบแล้วนะเฉพาะไอ้ไอ้เนี่ยราชินีนะ หรือแอปเปิลแดง ใส่ให้มันหลากหลายมันจะดูน่าทานไง
เพราะทำไมเจ๊หนึ่งทำช้าเพราะมันเครื่องมันเล็กแบบมันหลากหลายอะ
นี่ น่ากินเหมือนกันตัดด้วยสีกุ้งฉ่ำๆเลยจ้ะกับเมนูกั้งสุกกุ้งสุกนะคะผลไม้รวมจ้า นี่ เอฟ ซี ตามมาจากรังสิตเลยนะ
พี่เข้ามาถ่ายข้างในเลย
เนี่ยกลับไปรอบหน้าก็ชวนเพื่อนสั่งออนไลน์ได้
พี่เข้าเลยพี่เข้าข้างในดีกว่า
มา
อ่าเข้าข้างในดีกว่ามามาตั้งไกล
มาเลย
ครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยจ้า
คืนกระป๋องไปร้อย ด้านบนได้เลยนะคะขึ้นมารอหนึ่งเลยเดี๋ยวก็ได้ทำแล้วไม่นาน
เรามาต่อกับเมนูสามไข่ผักรวมนะครับเจ๊หนึ่ง
เป็นเมนูยอดฮิตของร้านนะนะคะ เป็นเมนูที่ทำให้เราโด่งดังมาทุกวันนี้ก็คือสามไข่นี่แหละ เราเริ่มจากทำสามไข่มาก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาหมึกไข่ นี่
สั่งไว้ยังคะ สั่งด้านนี้เลย
ไม่นานนะคะ สามารถยืนรอได้เลย ไข่แมงดา
ทางร้านก็จะใช้ไข่แมงดาจานนะครับ
ไข่ปลาก็ไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ ไข่ปลาไข่ปูก็จะเป็นไข่ปูม้านะคะ อ่า ไข่ปูม้า นี่ อ่า เรียบร้อยค่ะ กับเมนูสามไข่ค่ะ หมุนไม่ได้จับนี้ <laughs>
ลืมหน้าที่ของตัวเองตลอด ใช่ไหม เอฟ ซี ครับ
อ่า เมนูต่อไปนะคะ กับเมนูกุ้งสุกนะคะ ไข่แดงเค็มไข่ปลาจ้า อันนี้จะเป็นโคตรอ่าม่วงไหลบัว ด้วยไข่ปลาจ้ะ อ่าด้วยอ่าไข่แดงเค็ม ฮะ
เออความอ้วนอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอา อยากกินอ่ะ
เอาอีกแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยลด
สัจจะไม่มีในหมู่โจรนะ เขาจะลดความอ้วน
เอาสามเอาสี่ถุง
เห็นไหมโรยเลยเห็นไหม
เหรอ อ่า เรียบร้อย <laughs> อยากกินนะหิวแล้ว ทำๆเลยจ้ะ กันซีตากล้องซะงั้นแหละ อ่า เมนูต่อไปจ้ะ นี่เป็นไหลบัว โอ้ไข่แมงดาสามร้อยห้าสิบเลย
เขากินยังไงนะเนี่ย
โอ้ มากกว่าหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่า เอ่อ คือกระบวยหนึ่งเราเนี่ยเกือบครึ่งตัวแล้ว เพราะว่าสองกระบวยเท่ากันหนึ่งตัวนะ
อ้าวไม่มีอยู่แล้ว
คุณใหม่อยู่ไหมคะ มาพิเศษนะคะ สามร้อยห้าสิบค่ะ กินยังไงเนาะดูก่อน
ตัวหนึ่งเหรอเจ๊หนึ่ง
อันนี้กว่าตัวกว่า
ตัวครึ่งเหรอ โอ้โห ดูดิ
นี่
กินกันยังไงเจ๊หนึ่ง
จุกๆเลยค่ะเคี้ยวเราเคยกินหนึ่งตัวยังกินไม่หมดเลยนะสองคนเนาะ จัดเรียบร้อยค่ะกับไข่แมงดาพิเศษสามร้อยห้าสิบค่ะ
เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะกับไข่แมงดาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่จ้า
ต้องบอกว่าเกินตัวใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
เกินหนึ่งตัวจ้ะเพราะเวลาเราทำนะไม่ได้ขนาดนี้นะหนึ่งตัว จ้ะเรียบร้อยค่ะ
เคี้ยวกันให้แบบ ตามหักกันไปเลย
ใช่ <laughs> ทานหลายคนทานหลายคน
เป็นไข่แมงดาจานนะเจ๊หนึ่งนะสังเกตง่ายๆถ้าไข่แมงดาจานกับไข่แมงดาถ้วยเนี่ยคือเม็ดจะใหญ่นะไข่แมงดาจานนะ
ใช่ค่ะ เม็ดมันจะใหญ่ ใช่ เม็ดอันนั้นจะฝอยๆเม็ดน้อยๆเหมือนไข่ปลาจ้ะเรียบร้อยไข่ปลาแบบไข่ปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไข่ปลาช่อนเนี่ยฝอยๆแต่เรียบร้อยค่ะ สองเอ็ด
เมนูต่อไปนะครับกับเมนูห้าไข่
กับห้าไข่ สั่งแล้วพี่เขาสั่งแล้ว
ห้าไข่ผักรวม
คิวที่เท่าไหร่คะลูกค้า สามสิบแน่ๆใช่ไหม นี่จะเป็นผักรวมห้าไข่นะคะ
ห้าไข่แล้วก็จะไม่มีไข่เยี่ยวม้านะครับ ก็มี
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่แล้วก็ไข่ไข่แดงเค็มค่ะ
ไข่เยี่ยว ไข่แดงเค็ม เดี๋ยวเรามาดูไข่แรกกันนะครับ เป็นหมึกไข่นะครับ
ใช่ค่ะ
หมึกไข่ก็เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยบาทค่ะ มีไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะราคาเพิ่มไซส์สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะคะแต่ว่าเราจะมีมาตรฐานร้านตอนนี้มีเพิ่มแค่อยู่ประมาณ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหรือสองร้อยเต็มที่เพราะไซส์เราไม่จะมันไม่ค่อยมีของใหญ่มันแพงด้วยเราเน้นแบบว่าให้ลูกค้าทานง่ายๆนะคะย่อมเยา
ย่อมเยา
ไข่แมงดาค่ะ ไข่ปลาจ้า ต่อด้วยไข่ปูค่ะ ต่อด้วย ไข่แดงเค็มจ้า จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูห้าไข่จ้า ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่แล้วก็ไข่แดงเค็มนะคะทางร้านจะไม่มีไข่หมึกนะคะเราจะเป็นหมึกไข่ในตัวนะจ๊ะ นี่เลยเราจะใช้เป็นหมึกไข่แทนนะคะได้ทานเนื้อด้วยทานไข่ด้วยจะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า คิวที่เท่าไหร่คะ สามสิบ มาด้านหลังอะเจ๊เรียกหลายรอบแล้วเนี่ยเจ็บคอแล้ว <laughs> ไม่มีเบอร์โทรไง ถ้ามีเบอร์เราก็จะโทรแจ้งอะค่ะ ลูกค้าจ้ะด้านหลังเลยนะคะ ขึ้นมาสแกนด้านบนก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูราบหมึกไข่นะคะ ไข่ปลาเรียวเซียว ราบหมึกไข่ บวกไข่ปลา นี่ นี่ หมึกไข่แน่นๆนะคะ
อันนี้เหรอคิวที่สามสิบของพี่เขา
ใช่ค่ะ สั่งตั้งห้ากระปุกพอดีเลย เดี๋ยวสักครู่นะคะกำลังทำเหลืออีกสองกระปุก
นี่ได้เหรอ กินยำทีนะแบบ
เอ่อสั่งให้แม่ค้าจำได้ จ้า แต่อันนี้ทานมาเป็นทีมแล้วนะคะเราจะสั่งหลายๆอย่างนิดนึง หลากหลายเมนูมากเลย นี่ค่ะช่ำๆเลย กับราบหมึกไข่ไข่ปลานะคะ นี่เป็นเมนูที่ออนไลน์สั่งกันเยอะนะคะ น่ากินมาก บางท่านก็จะบวกแซลมอนไปเพิ่มด้วย ก็จะทำให้ดูน่ากินมากขึ้น นี่ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
ไม่ต่อเลยนะจ๊ะ
จ้า
<laughs>
<laughs> จ้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเหลืออีกสองชุด มันมีผลไม้กับแซลมอนกุ้งสดด้วยนะคะ
จะต่ออย่างเดียวเลยจะให้ตากล้องอยู่อย่างเดียวเลยนะ เท่าไหร่พี่จ๋า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทห้าห้าเมนูใช่ไหมเจ๊เนี่ย
ห้าเมนูค่ะ ก็จุกๆทุกเมนูเหมือนกันนะ
ก็คือเราจำกัดห้าเมนูก็ห้าเมนูนะ
กุ้งสด อ่า เต็มที่ เต็มที่กัด นี่ถ้ามีคนมาเอาอีกด้วยใช่ไหม <laughs> ทานกี่ท่านคะ ห้าท่าน เหมือน เหมือนแบ่งกันคนละหนึ่งเมนูเลยใช่ไหม
แต่ว่าเขาวางแผนกันดีนะเขามียำแซ่บมีอะไรด้วยไงแบบหลากหลาย
อ่า จะได้ชิมกันได้หลายเมนูเนาะ
ใช่ ทำกันบ้านมาแล้ว
อยากเห็นหน้าคนกินไข่แมงดาพิเศษจังเลยนะ <laughs> เคี้ยวกันแบบว่าเก่งมาก <laughs> โอ้ชอบ